สืบเนื่องมาจากเมื่อเช้านะครับที่ทางจังหวัดนะครับมี นะครับที่สำคัญที่ถือเป็น งานที่สำคัญของบุรีรัมย์เพื่อให้คนบุรีรัมย์มีความสุขนะครับ ก็ได้ยืนยันนะครับดังที่เราได้รับทราบได้ตระหนักดีอยู่แล้วนะครับในส่วนรายละเอียดของการ อยู่บุรีรัมย์นะครับได้รับรู้ แต่ทั้ง3รายนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับที่มาแล้วก็มาเราตรวจสอบก่อนนะครับมา
ครับ หลังจากที่ตอน ในการแถลงข่าวช่วงเช้านะครับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ประกาศเคส
คือ ตอนนี้อาการ ผู้ป่วยคนไข้ทั้งบุรีรัมย์นะครับ อยู่ในห้องปลอดเชื้อของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็โดยทั่วๆไปเนี่ย อาการก็
ของ การบำบัดรักษานะครับ ผมยังยืนยันกับทางวัสดุนะครับแล้วก็ห้องนะครับที่ เราสามารถที่จะก็เป็นไปตามหลักวิชานะครับก็อยากจะให้ความมั่นใจกับคนบุรีรัมย์ว่า
คนธรรมดา เจ็บไข้ลุกมา อยู่ตีนภูเขาหม้องนี้ล่ะ แต่มี
เพื่อเป็นการน้อมเกล้า น้อมกระหม่อม แสดงความแด่องค์พระผู้ก่อตั้งเมืองบุรีรัมย์ และองค์พระปฐมบรมราชจักรีวงศ์ มหาโลกมหาราช กราบเรียนเชิญครับ ทุกท่านโปรดยืนขึ้น พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กราบเรียนเชิญครับ
ได้มาโดยตลอดพร้อมกับเร่งรัดสร้างความเจริญเช่นอารยะพญานางรอง ได้ทรงให้รวบรวมผู้คนแล้วก่อตั้งเมืองชื่อว่าจักรียาหาได้ณเวลานี้ จา
ยังอัตตกิลมัฏฐานุโย สุโขอนัตติปทาตถาคเตนะอภิสัง
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ